สวัสดีค่ะ เจอกันที่สวนผักช่วงเช้านะคะ มา ดูผักกันเลยค่ะ อันนี้คือผัก เอ่อ ผักสลัดคอสค่ะ ปลูกเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนานะคะ ตอนนี้ก็ <laughs> เมษาแล้วค่ะ ก็ยังปลูกได้นะคะ ทุกคนยังปลูกได้อยู่ค่ะ ถามว่าโตไหม โตค่ะ โตนะคะ ตอนนี้ก็อายุของผักก็เอ่อสามสัปดาห์แล้วเนาะ ประมาณนี้ค่ะ เริ่มโตแล้วค่ะ การปลูกผักหน้าร้อนนะคะ จะบอกว่าเราต้องดูแลในเรื่องของความชื้น อ่า ความชื้นต้องมานะคะ ความชื้น ฉีดน้ำไปเลยชุ่มๆเยอะๆไปเลยค่ะเนาะ ฉีดน้ำอาจจะเป็นฉีดช่วงเช้าให้มันเยอะหน่อยเนาะ แรงเกิน ทีนี้ถ้าแดดแรงเกินนะคะ ไม่ควรฉีดเนาะ เดี๋ยวผักจะเหี่ยวได้ประมาณนี้ค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าคืออากาศร้อนจัดพอเราไปให้น้ำเนี่ย ผักของเขาอาจจะช็อกได้ประมาณนี้ เพราะฉะนั้น ในสวนของเรา ปลูกผักฤดูร้อนเราจะให้น้ำแค่ช่วงเช้า ให้เยอะๆเลยค่ะช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะคะสองรอบพออ่านี่คือผักหน้าร้อนของเราเนาะถามว่าโตไหมก็โตค่ะก็โตพอสมควรเนาะนะคะ กรีนคอสนะคะ อ่าแล้วเอ่อหลายๆคนถามเข้ามาอีกเนาะว่าเออมีวิธีดูแลกำจัดแมลงแบบไหนคะตอนนี้เดือนเมษาโชคดีนะคะเราไม่ค่อยมีแมลงมากวนเท่าไหร่เนาะอ่าจะมีปัญหาเยอะหน่อยช่วงเดือนเอ่อช่วงหน้าฝนค่ะเนาะหน้าฝนนี่คือจะมีโรคเอยแมลงเอยนะคะมากวนผักเราเยอะแยะเลยแต่เราก็ มีตัวนี้ค่ะอันนี้คือน้ำส้มควันไม้ค่ะทุก คนได้เลยค่ะในพื้นที่ของเราในชุมชนของเราเนาะใครทำฟืนทำถ่านก็ไปขอซื้อเขาได้ค่ะนี่คือของแท้นะคะไม่มีการเจือจางนะคะเราจะต้องมาผสมในอัตราส่วนที่เหมาะสมนะคะนี่ค่ะ น้ำส้มควันไม้ใช้ดีค่ะแล้วก็ปลอดภัยด้วยแถมประหยัดตังค์ด้วยเนาะอืม เสร็จแล้วก็อ่ะปุ๋ยบำรุงอ่ะเราใช้อะไรคะบำรุงผักของเรานี่เลยค่ะตัวนี้ค่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อน <laughs> ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้คือฮอร์โมนหรืออ่าบางคนเรียกเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ได้อืมก็ได้นะคะตัวนี้ใช้ดีมากๆเหมาะกับพืชใบแบบนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นคะน้ากวางตุ้งผักบุ้งอะไรพวกนี้ได้หมดเลยตัวนี้นะคะขวดเดียวนะคะเอาอยู่เลยไม่ต้องใช้ปุ๋ยอะไรเลยเนาะเออบางคนนะคะไม่เชื่อนะคะ อ่าปลูกผักงามขนาดนี้ไม่ใช้ปุ๋ยเป็นไปได้อย่างไรเป็นไปได้ค่ะ คือเราเนี่ยต้องบอกก่อนนะคะว่าเราเนี่ยปลูกผักอินทรีย์เนาะผักอินทรีย์คือเป็นผักที่ไม่ใส่ปุ๋ยอะไรเลยเออใช้ได้เป็นปุ๋ยธรรมชาติอย่างเช่นเออปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักเออปุ๋ย เอ่อ อินทรีย์ค่ะเนาะใช้ได้ค่ะเนาะแต่ว่าถ้าเป็นเคมีนี่คือเรา bye bye ค่ะเนาะเราไม่ใส่จ้ะ อ่าเพื่อนๆไม่ต้องสงสัยนะคะว่าเอ๊ะทำไมผักเรางามหนึ่งละเอ่อการปลูกผักอินทรีย์นี่คือปัจจัยหลักเลยก็คือเรื่องของดินค่ะเนี่ยเรื่องของดินแบบนี้นะคะเออดินจะต้องผ่านการหมักย่อยสลายมาเป็นอย่าง สักประมาณอ่ะอย่างน้อยๆคือสามเดือนสี่เดือนนะคะใครใช้ใบไม้ใช้ฟางใช้อะไรที่เป็นเอ่อที่เป็นวัชพืชที่เป็นธรรมชาติเนาะเอามาหมักอาจจะใช้เวลานานสักนิดนึงอ่าไม่เป็นไรเราก็อาศัยว่าเออหมักนานๆเพื่อที่จะให้เกิดจุลินทรีย์ออกมาเยอะๆค่ะแล้วก็จะมาปลูกผักได้สวยงามแบบนี้จ้ะ แค่นี้เองค่ะเคล็ดลับของเราง่ายๆค่ะเนาะอยู่ในสวนผักเนาะก็ปลูกผักทานเองนอกว่าเอ่อนอกจากว่าจะเป็นผักที่สะอาดแล้วนะคะเอ่อยังเป็นผักที่ปลอดสารอ่าปลอดสารเคมีปลอดสารยาฆ่าแมลงอะไรพวกนี้ค่ะดีต่อสุขภาพผักและก็คนทานด้วยจ้า ผักอันนี้นะคะบอกเลยเด็กๆชอบมากค่ะเนาะ อ่าจริงๆผักสลัดคอสตัวนี้นะคะนอกจากเราจะทานดิบได้เรายังไปปรุงสุกได้นะคะ คอสผัดน้ำมันหอยอันนี้เมนูใหม่ฝาก ฝากแนะนำด้วยนะคะอร่อยมากๆค่ะ แค่นี้ค่ะเคล็ดลับง่ายๆนะคะ ปลูกผักทานเองค่ะเล็กๆน้อยๆค่ะเนาะการดูแล เอ่อการดูแลผักหน้าร้อนนะคะก็ เอ่อดูแลในเรื่องของอุณหภูมิความชื้นค่ะต้องฉีดน้ำนะคะช่วงเช้าๆฉีดน้ำให้มันชุ่มๆไปเลยเนาะเพราะว่าอย่าลืมนะคะว่าอากาศช่วงเดือนเมษาเนี่ยมันร้อนมาก มันร้อนมากร้อนแรงนะคะเออประมาณนี้เนาะเพราะฉะนั้นตอนเช้าเราจะต้องฉีดน้ำให้ชุ่มให้ชุ่มเลยค่ะเนาะเพราะว่าวันหนึ่งเราจะให้น้ำแค่สองครั้งพออ่าตอนเช้าเราอาจจะให้เยอะไปหน่อยเนาะเออไม่เป็นไรค่ะแต่ตอนกลางวันนะคะแดดแรงแดดจ้าอากาศร้อนนะคะประมาณ สามสิบเก้าถึงสี่สิบ องศาไม่ควรให้น้ำผักเนาะอืม จะไปให้อีกทีก็ช่วงเย็นค่ะช่วงเย็นประมาณห้าโมงเอ่อห้าโมงหกโมงเย็นเราก็จะเริ่มให้น้ำอีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นผักหน้าร้อนนะคะต้องรักษาความชื้นให้ได้ต้องรักษาเนี่ยต้องให้เขาอยู่ร่มแบบนี้ค่ะเนาะให้ได้เลยค่ะเพราะว่าแดดแรงเกินผักเขาสู้ไม่ไหวค่ะเออ ประมาณนี้นี่คือผักหน้าร้อนค่ะดูแลแค่นี้ค่ะง่ายๆแค่นี้เองเนาะ นี่ค่ะแล้วมือใหม่นะคะมือใหม่ใครอยากปลูกผักอ่ะเนาะง่ายๆเลยค่ะตัวนี้อ่ะ กรีนคอสปลูกง่ายโตเร็วค่ะแล้วก็รสชาติของกรีนคอสอร่อยมากๆค่ะเนาะ นี่ค่ะปลูกผักทานเองเถอะค่ะเพื่อสุขภาพที่ดีของของครอบครัวเราเนาะเด็กๆก็สามารถทานได้นะคะผักพวกนี้ นี่ค่ะรสชาติอร่อยมากๆค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะฝากติดตามด้วยค่ะ